สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะ วันนี้มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองค่ะ ซึ่งจะเริ่มเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สองนาฬิกาค่ะ โดยเซบียาตัวแทนจากสเปนค่ะ ก็จะเปิดรามอนซันเชสพิสควรต้อนรับการมาเยือนของยูเวนตุสตัวแทนจากอิตาลีโดยในนัดแรกนะคะ ทั้งคู่เสมอกันมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งที่บ้านของทีมม้าลายค่ะ ก็ทำให้ในนัดนี้นะคะ ถือว่าเป็นโอกาสของเจ้าพ่อยูโรปาลีกอย่างเซบียาที่จะได้ลงเล่นในบ้านของตัวเอง และก็จะมีกำลังใจทางด้านของเสียงเชียร์ของทีมตัวเองเป็นอย่างมากด้วยนะคะ แต่ว่ายูเวนตุสนะคะ ก็คงจะต้องต่อสู้อย่างสุดความสามารถค่ะ เพื่อที่จะสามารถคว้าตัวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศให้ได้ค่ะ และอีกหนึ่งคู่นะคะในเวลาเดียวกันค่ะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตัวแทนจากเยอรมันนะคะ ก็จะเปิดไบอารีนาค่ะ เจอกับโรม่าตัวแทนจากอิตาลี ที่ในนัดแรกนะคะ ทีมหมาป่าแห่งกรุงโรมค่ะ เอาชนะทีมห้างขายยาไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ซึ่งไฮไลท์ในนัดนี้นะคะ ก็จะเป็นการดวลกันระหว่างชาบีอลอนโซกับโชเซ่มูรินโญ่นะคะ โดยทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่เรอัลมาดริดค่ะ ในตอนที่อลอนโซยังเป็นนักเตะ และก็มูรินโญ่ยังเป็นผู้จัดการทีมให้กับทีมราชันชุดขาวในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้นัดนี้ค่ะ ทั้งสองทีมคงต้องต่อสู้กันอย่างเต็มที่ เพื่อโอกาสที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปค่ะและแฟนๆ Sportbar News ล่ะคะ คิดว่าใครจะเป็นฝ่ายที่จะเข้าสู่รอบต่อไป สามารถร่วมพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ